ระหว่างทาง เห็นร้านขายผลไม้ครับ ริมทาง ต้องลงไปซื้อผลไม้หน่อยดีกว่าครับ อ่า ส้มฮะ เห็นส้ม หมากเกี้ยงครับ หมากเกี้ยง คนลาวเขาเรียกว่าหมากเกี้ยง โอเค อันนี้หมากเกี้ยงวังเวียงบ่
เกียงมองเวียง
เท่าไหร่ขาย
โลละสิบ
ขายจังไง โลละสิบ เอาโลหนึ่งบ่เบิ่งดูว่าโลหนึ่งทำได้ แล้วหมากกล้วยดิ
กล้วยอยู่แปดพัน
แปดพัน อันนี้กินได้เลยบ่
กินได้เลยกินได้
คือกันหมดบ่
ไม่กันนะ
กันเมื่อแต่เอาตัวไหนก็ได้
อันนี้
เยี่ยมโลนึง
จับให้เลยน้องจับให้เลยน้อง
รับเพิ่นเลยโลนึง
จักโล
โลหนึ่งเบิ่งก่อน แล้วนี้เด้
อันนี้โลหกพัน
ก็จะเอารถไปตู้นะ
อันนี้สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
อ่ามันนี่สุกข้างต้น แล้ว
ตัวนี้โลนึง
มันอ่อนแล้วบ่แล้วว่ายังแข็ง
ยังแข็งอยู่จะต้องเอา
เราต้องกินต้องตอนไหนเอาตัวนี้ดีกว่าวะ
อืม นี่ตัวนี้ก็แซ่บกัน
บ่มันนานสุกอันนี้มันจะสุกแล้วนี่นะ
เออใหญ่ใหญ่โพด
นี่นี่ตัวนี้ก็สุกแล้ว
เอาเอา
เอาจักมาก
เป็นไง
หน่วยเดียว โอเค เนาะเท่าไหร่ทั้งหมด
โลครึ่ง อันนี้เก้าพัน
โอเคโอเค
สิบเก้าพันพอดีสามเจ็ดพันรวมหมด